ฮัลโหล สวัสดี สาวๆ คะ เตรียมตัวไปสงกรานต์ยัง คือวันเนี้ยแอนนี่นะ ก็เตรียมตัวไปสงกรานต์แล้ว แต่ไม่ใช่ว่าปิดคลิปนี้แล้วจะไปเล่นนะ เป็นคนบ้านะคะ
ใครบ้างที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับว่าเฮ้ยแกออกไปเล่นสงกรานต์ฉันกลัวขาดำมากเลยฉันใส่ขาสั้นออกไป
สองแกหรือว่าฉันจะใส่ถุงน่องไปเล่นสงกรานต์ดีไหมบ้าโป๊ะหรือเปล่าถ้าขาดขึ้นมาทำยังไง คนที่แบบมีปัญหาปีนเวียนหายว่าแกใส่ถุงน่องเลยขาดตลอดเลยความโป๊ะก็บังเกิดอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าสามที่แบบแกทำยังไงดีอะคือแบบขามันดูแบบโอ๊ยมันดูไม่กระชับดูแบบโอ๊ยอะไรก็ไม่รู้อะคือ everything jingle bell ที่แบบโชว์ขาคุณไม่กล้าโชว์ขาเพราะเหตุใดอะไรอย่างเงี้ยคือมีตัวหนึ่งมาให้ดูกันแล้วบอกว่าควรไปซื้อซะนี่
สงกรานต์นี้ควรมีมาก แอนพูดเลยจริงๆ ตัวนี้เป็นสเปรย์ถุงน่องของ Labstory
ดูให้ดีดูให้ไวถ้าดูได้ก็ได้ไปซื้อนะคะ บอกก่อนว่าข้อดีของมันคืออะไร หนึ่ง กันแดด ห้าสิบ พี เอ บวกบวก สอง เป็นสเปรย์ถุงน่อง ฉะนั้นมันจะทำให้ทำตัวของมันเหมือนถุงน่อง
เรียกง่ายๆว่าเหมือนรองพื้นขาค่ะนะคะสามกันน้ำกันน้ำกันมากกันที่สุดในโลกลากกันจริงๆ
สงกรานต์เบอร์ตั้งแต่หกโมงเช้ายันหกโมงเย็นก็ไม่หลุด ตั้งแต่ตีสามถึงตีสามอีกวันก็ไม่หลุด
อ่ามันจะมันจะมีอีลาสตินที่ช่วยแบบเรื่องกระชงกระชับอะไรอย่างงี้ด้วยบำรุงผิวอะคือมันก็แล้วแต่อันนี้ก็จะเป็นกันแดดเป็นกันแดดสเปรย์ถุงน่องโอเคค่ะทุกคนทุกคนเห็นแอนนะเดี๋ยวแอนจะทดลองให้ตรงนี้นะคะเพราะว่าตรงหน้าขาตรงนี้ไม่ได้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคสามขีดก็พอไม่อยากเปลืองนะคะ
ฉีดให้ดูนะคะ สเปรย์ตัวนี้มีสองสี มีสีที่มันเป็นสีเบจนะคะ แล้วก็จะเป็น pearl ตัวนี้จะมี glitter นิดนึงนะคะ คือตัวนี้ pearl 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 นะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเบจนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบสีเข้มกับสีสว่างนิดนึงนะคะ แอนใช้ให้ดูวิธีใช้เขย่าก่อนนะคะ เขย่าจนมีความรู้สึกว่าขวดมันเย็นอะถ้าสำหรับแอนนะ แต่จริงๆเขาแบบเขย่านิดเดียวก็ได้
ฉีดห่างตรงนี้สิ
เซนวิธีฉีดคือถือห่าง สิบ เซนนะคะ แล้วฉีดค่ะ ฉีดเสร็จแล้วเนี่ย เห็น
นะอ้าวหายไปไหนล่ะ ใช้มือเกลี่ยนิดนึงนะคะ ตบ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 
โอเค ทุกคนคะ ตัวต่อไปจะเป็นสี pearl นะคะ ตัวนี้แอนจะใช้แบบทดลองให้ดูในชีวิตจริงเลยละกัน เพราะว่าเห็นขาข้างนี้ไหมคะ แอนจะมีความแว้นอยู่นั่นคือรอยท่อโดนตอนสองขวบ เดี๋ยวแอนจะเอาสี pearl เนี่ยมาทดลองใช้ให้ดูจริงๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนสามารถฉีดได้ทั่วขาเลยนะ แต่นี่แอน sample ให้ดูมาเป็นตัวอย่างนะคะ แอนเลยฉีดมันแค่จุดๆไปนะคะ
ค่ะเลยค่ะ
โอเค ฉีดไปนิดเดียวพอนะคะหลังจากนั้นเราก็ตบๆเกลี่ยๆรอหนึ่งนาทีให้มันแห้งค่ะ
เกลี่ยตรงนี้นะคะ
เวลาเหลือนะคะ หลังจากนั้นแอนก็ไปทาหน้าขาไว้ให้ทุกคนได้ดูเพื่อวัดความเนียนของมันจริงๆนะคะ ว่าเหมือนใส่ถุงน่องจริงหรือเปล่าบริเวณหน้าขาทั้งสองข้างแอนด้วยนะคะ ข้างที่สว่างกว่าเนี่ยจะเป็นสี pearl นะคะ ซึ่งมี glitter นี่เห็นไหมข้างนี้แหละที่มี glitter อีกข้างนึงก็จะเป็นสีเบจนะคะ สีที่เข้มลงมาหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเรารอแห้งหนึ่งนาทีแล้วเรามาดูกันนะคะ
รอไว้หนึ่งนาทีนะคะรอให้มันแห้งนะคะแล้วก็ใส่เสื้อผ้าได้แล้วก็ไปเล่นได้เลยกันน้ำฝุดๆจริงแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยไม่ติดเสื้อผ้านะคะแต่ต้องรอให้มันแห้งก่อนโอเคนะ
นี่คือผลงานค่ะ นี่คือข้างที่ทา pearl นะคะ เห็นรอยท่อไหม ไม่เจอละสิ เนียนจริงๆ ยอมรับเลย สเปรย์ถุงน่องไปซื้อ ข้างนี้ทาสีเบจนะคะ พูดเลยว่าเวลาใส่ชุดว่ายน้ำเงี้ย เกลี่ยไปถึงแก้มก้นได้เลย ถ้าเกิดว่าแก้มก้นใครเนี่ยไม่เรียบเนียน แล้วก็มีความคล้ำอะไรอย่างเงี้ย เกลี่ยไปเลยนะคะ นี่คือสองข้างเห็นไหม โคตรดีเหมือนใส่ถุงน่องเลย แต่ไม่ได้ใส่นะ สงกรานต์เอาอยู่นะคะ